ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อคลิปที่แล้วผมได้ให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมก็คือวิธีการเลือกศาลพระภูมิและก็การเตรียมการขึ้นศาลพระภูมิ สมมติว่าท่านผู้ชมกำลังจะขึ้นบ้านใหม่ ตั้งบริษัทใหม่ห้างร้านใหม่ ก็จะมาประกอบพิธีขึ้นศาลพระภูมิกัน วันนี้สมมติว่าผมเป็น พระมนาจารย์หรือว่ามัคคนายกได้รับคำเชิญจากท่านผู้ชมให้เป็นผู้นำประกอบพิธีขึ้นศาลพระภูมิผมก็จะนำ เจ้าภาพเข้าสู่พิธีการขึ้นศาลพระภูมิตามลำดับครับโดยอันดับแรก จะเป็นการ อัญเชิญพระภูมิชัยมงคลขึ้นศาลขอเชิญเจ้าภาพประนมมือและผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับ โอม พระชัยมงคล ชัยมังคลังภูมิเทวาพระธรณีกรุงพาลีตังปยะ ปาริวารายะเอหิสทายะสุขสัมปติสัพพทา เทวตาจะภิปุชยามะเทวตาจะนามามิหังเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาอิมันสังจิตจสาลายังเตทันตุสัพพเทวตาสัพเพจะอนุรักขันตุสัทธาโสทีภวันตุโน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชายิ่ง ซึ่งเทวดาทั้งหลาย และขอนอบน้อมด้วยความเคารพ วันนี้ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วย ญาติพี่น้องทุกคน ได้จัดสร้างศาลและบุญญสมบัติมีประมาณเท่านี้ เพื่ออุทิศเป็นเทวตาพลีแล้ว ขอเทพพยดาทั้งหลายจงอนุโมทนาเพื่อความสุขสวัสดีทุกประการ ขอพระภูมิชัยมงคล ได้โปรดโปรดสถิตยังศาลอันวิจิตรงดงามนี้ เป็นที่เกษมสำราญ และโปรดอภิบาลตามคุ้มครองเจ้าภาพผู้สร้างศาลและบริวารทุกคน ให้ได้ประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคล และความสุขสวัสดีตลอดกาลนานเทอญ สิโรเมพระชัยมงคล ชัยมังคลัง ภุมมะเทวังสารนังคัจฉามิ ติดทังวานิสินนังวาสยังวา รัตติงวาทิวังวาสัพพทา ตังรักขันตุมหาเทวาตี หลังจากนั้นก็ วางเครื่องสักการะ ตลอดถึงข้าทาสบริวารบนศาลให้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาครับเรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนเครื่องบูชาธูปหางมหามงคล พระมนาจารย์มัคคนายกก็จะนำกล่าวคำบวงสรวงสังเวยตามลำดับ อันดับแรกตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสสมิงทิสาภาเค สันติภุมมา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุราคันตุอาโรคเยนะ สุเขนาจา สูปพยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโอทนังอุทกังวรัง ปริพุนชันตุ ชัยมังคละเทวา สัพพะโทสังขมันตุโน ต่อไปเป็นการขอพรจากพระภูมิชัยมงคลครับ อายันตุพลโต อิทะทานะศีลา เนคัมมะปัญญาสวิริยะขันติ สัจจาทิทานาสหะเมตุเปขายุทธายะโวคันหาทะ อาวุธานีติ ชัยมังคลานุภาเวนะ ขอพระภูมิชัยมงคลอดุลยฤทธิ์พระองค์ทรงเปรมปรีปราโมทย์รับเครื่องสังเวยพลี มีพระทัยเมตตา รับเครื่องสักการะบูชา ทั้งธูปเทียนมาลาของข้าวของหวาน ผลไม้หลายหลากตระการตา อันข้าพเจ้าทั้งหลาย จำนงเนียนน้อมนำมาถวาย ด้วยเดชะอานุภาพแห่งพระภูมิชัยมงคลอดุลยฤทธิ์ โปรดแผ่กฤษดาพินิหารบันดาลให้สัพพะอุปัทวันตราย อย่าได้มาแผ่วพานณสถานที่แห่งนี้ ขอพระองค์ทรงให้สีสวัสดิ์แก่เจ้าภาพและผู้ร่วมพิธี ทั้งน้อยใหญ่หญิงชายทุกผู้ทุกคน จงเจริญชนมายุ บรรลุดังปรารถนา มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ให้เพิ่มพูนด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา อีกทั้งผู้ร่วมงานการทั้งหลายทั้งไกลและใกล้ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แม้นปรารถนาเงินก็ขอให้เงินไหลมากอง ปรารถนาทองก็ขอให้ทองไหลเต็มบ้าน คนผ่านก็อย่าได้พบขอให้ประสบแต่คนดีมีปัญญา เดชะกุศล ขอให้พ้นจตุราขอให้ตัวศรัทธาเจ้าข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนมีจิตใจอ่อนๆสำเร็จอย่านานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารพ้นโลกโลกีมีความสุขเกษมเปรมปรีทุกทิวาราตรีการเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโชชโยนิจจังสัพพสิทธิภวันตุโน เสร็จพิธี อัญเชิญพระภูมิชัยมงคลขึ้นศาล และพิธีถวายเครื่อง บวงสรวงสังเวยแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมท่านใด สามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบพิธี ในการขึ้นศาลพระภูมิได้นะครับหรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด มีสำนวน คำบวงสรวงสังเวยอันใดที่สนอเพราะพริ้งที่จะมาเผยแพร่เป็นการแลกเปลี่ยนธรรมวิทยาทานซึ่งกันและกันในคลิปรุ่งสารดีนี้ก็ด้วยความยินดีนะครับสำหรับวันนี้ครับนำ ลำดับขั้นตอนของพิธีอัญเชิญพระภูมิชัยมงคลขึ้นศาลและพิธีบวงสรวงสังเวยตลอดถึงการขอพรจากพระภูมิชัยมงคลก็คงจะ ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้น ได้นำไปปรับใช้ในโอกาสต่อไปถือได้ว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในการประกอบพิธีและหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นประการใดก็ขอเชิญภายใต้คลิปนี้นะครับบายแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พลุดังแล้ว <laughs> ที่วัดที่วัดมีพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับท่านผู้ชมครับคงจะเสร็จพิธีแล้วเอาละครับลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ